ในแม่พิมพ์เดียวกันใครๆก็พูดเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันชอบเหมือนกันและสุดท้าย คิดเหมือนกัน มันเริ่มต้นอย่างไรนะ บางทีอาจเริ่มจากโซเชียลมีเดียที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่ขององค์การแสดงออก แต่ตอนนี้กลายเป็นสนามแข่งขันขององค์การลอกเลียน ทุกคนอยากเหมือนคนอื่น มากกว่าที่จะเป็นตัวเอง เราถูกอัลกอริทึมกำหนดให้ชอบสิ่งที่ระบบอยากให้เราชอบ เราถูกฟีดด้วยเทรนด์ใหม่ทุกวัน จนสุดท้าย ไม่มีใครรู้แล้วว่าตัวเองจริงๆคือใคร ลองดูรอบตัวสิ ทุกคนมีคำศัพท์เดียวกันพูดถึง สุขภาพจิต ความเป็นพิษ พลังบวก หรือ เส้นทางแห่งการรักตัวเอง จนคำเหล่านี้กลายเป็นสโลแกนมากกว่าความจริง คนพูดถึงมันเพราะอยากเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นสังคม ไม่ใช่เพราะเข้าใจจริงใจจริงว่ามันหมายถึงอะไร ในอดีตความแตกต่างคือเสน่ห์แต่ในปัจจุบันความแตกต่างกลับถูกกลืนหายเพราะเรากลัวจะถูกมองว่า แปลก หรือไม่เข้าพวก โลกออนไลน์กลายเป็นกระจกสะท้อนภาพเดียว ภาพของความสมบูรณ์แบบที่ถูกกรองด้วยฟิลเตอร์หลายชั้น ใบหน้าเรียบเนียนชีวิตดูดีและทุกคนดูมีความสุข อย่างน้อยในภาพ แต่ความจริงแล้ว ข้างในของเรากลับว่างเปล่าเราไม่รู้จะนิยามตัวเองว่าอะไร เราเป็นใครเมื่อไม่มีโทรศัพท์อยู่ในมือ เราชอบอะไรถ้าไม่มีอินฟลูเอนเซอร์มาบอก และเรามีความคิดของตัวเองหรือแค่แชร์สิ่งที่คนอื่นพูด FreyaIndia เขียนไว้อย่างเจ็บแสบว่า nobody has a personality anymore หรือทุกวันนี้ไม่มีใครมีบุคลิกของตัวเองอีกต่อไป เพราะในยุคนี้บุคลิกถูกแทนที่ด้วยภาพลักษณ์ความเป็นตัวเองถูกแทนที่ด้วยแบรนด์ และอัตลักษณ์ของเราถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เรากดไลค์มากกว่าสิ่งที่เราทำจริงๆ เราถูกหล่อหลอมด้วยเทรนด์ TikTok Reel YouTube Short ที่เปลี่ยนทุกวินาทีจนเราไม่มีเวลาพอที่จะสร้างความคิดของตัวเอง ทุกอย่างต้องเร็วต้องเหมือนและต้องได้ยอดวิวเราเลยพยายามเป็นในสิ่งที่ตลาดต้องการ ไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และนั่นคือเหตุผลที่คนรุ่นใหม่หลายคนรู้สึก เหนื่อย ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย เพราะเราพยายามมากเกินไปที่จะดูเหมือนมีตัวตน แทนที่จะเป็นตัวตนจริงๆ ลองย้อนกลับไปในยุคก่อนอินเทอร์เน็ต ตอนนั้นการเป็นตัวเองคือสิ่งธรรมดา การมีความชอบแปลกๆไม่ใช่เรื่องแปลกคนที่เล่นดนตรีใต้ดินหรืออ่านหนังสือแนวเฉพาะทาง ถูกมองว่าน่าสนใจไม่ใช่ผิดปกติแต่ตอนนี้ถ้าไม่ทำตามกระแสคุณจะถูกลืมและในโลกที่ทุกอย่างวัดด้วยยอดไลค์ การถูกลืมก็เหมือนการหายไปจากโลกจริงๆ เรากำลังอยู่ในยุคที่การเป็นเหมือนคนอื่น กลายเป็นมาตรฐานใหม่ความคิดสร้างสรรค์กลายเป็นสิ่งหายาก ความกล้าหาญที่จะคิดต่างถูกมองว่าเสี่ยง คนจำนวนมากเลยเลือกความปลอดภัย เลือกที่จะอยู่ในกรอบ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครที่เหมือนใครจริงๆได้ตลอดไปความแตกต่างคือธรรมชาติของมนุษย์ และเมื่อเราพยายามปิดบังมันเราก็แค่ทำร้ายตัวเองช้าๆ บางคนอาจบอกว่า ฉันมีบุคลิกนะ แต่ถ้าลองถามลึกๆดูว่าบุคลิกนั้นมาจากใจหรือมาจากเทรนด์ เราชอบสิ่งนั้นเพราะมันคือสิ่งที่เราเลือกจริงๆ หรือเพราะมันกำลังเป็นที่นิยมในโลกออนไลน์ มันไม่ผิดที่จะติดตามเทรนด์ ไม่ผิดที่จะชอบสิ่งที่คนอื่นชอบ แต่ปัญหาคือเมื่อเราลืมตั้งคำถามว่าเราชอบมันเพราะอะไร เรามีวัฒนธรรมขององค์การ ติดป้าย ทุกคนมีคำอธิบายตัวเองในประโยคสั้นๆ เช่น ฉันเป็นคน introvert ฉันมี เอ ดี เอช ดี ฉันเป็นคน overthink เหมือนบุคลิกกลายเป็นชุดแฟชั่นที่เปลี่ยนได้ตามกระแสวันต่อวัน เราใช้คำเหล่านี้เพื่ออธิบายความซับซ้อนของตัวเองในรูปแบบที่เข้าใจง่าย แต่บางครั้งมันก็แค่การหาทางลัดเพื่อให้คนอื่นยอมรับ ไม่ใช่เพื่อเข้าใจตัวเองจริงๆ สิ่งที่น่ากลัวคือเราเริ่มกลัว ความเงียบ กลัวเวลาที่ไม่มีอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้โพสต์ ไม่มีใครมากดไลค์เราไม่รู้จะอยู่กับตัวเองอย่างไร เพราะเราไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร โลกสมัยใหม่สอนให้เราขายภาพลักษณ์ ขายสไตล์ขายความคิดแต่ไม่ได้สอนให้เรารู้จัก ตัวตนที่อยู่ข้างในทุกคนอยากเป็นใครบางคนแต่ไม่มีใครอยากเป็นตัวเองจริงๆ FreyaIndia พูดไว้ในบทความว่าสังคมปัจจุบันเหมือนประกวดนางงามที่ทุกคนแต่งเหมือนกัน ตอบคำถามเหมือนกันและมีป้ายชื่อปัญหาทางจิตใจ แปะไว้บนตัวเพื่อเรียกร้องความเข้าใจ แต่ข้างในกลับไม่มีเนื้อแท้ที่แท้จริง แอละมันก็จริง เพราะเราถูกสอนให้แสดงออกมากกว่าที่จะเข้าใจตัวเอง เราโพสต์มากกว่าที่เราคิดเราแชร์มากกว่าที่เรารู้สึกเราใช้ชีวิตผ่านจอจนลืมสัมผัสโลกจริง ถ้าคุณรู้สึกเบื่อเหนื่อยหรือสับสน มันอาจไม่ใช่เพราะชีวิตคุณไม่มีอะไร แต่เพราะคุณใช้เวลามากเกินไปในการพยายามเป็นเหมือนคนอื่น บางทีคำตอบอาจเรียบง่ายกว่าที่คิด แค่ปิดจอสักพักออกไปข้างนอกเดินคนเดียวฟังเพลงที่ไม่มีใครรู้จักพูดคุยกับตัวเองโดยไม่ต้องถ่ายคลิป นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของบุคลิกภาพที่แท้จริงมันไม่ต้องดังไม่ต้องมีคนเห็นมันแค่ต้องเป็นของคุณเท่านั้น เพราะในโลกที่ทุกคนกำลังแข่งกันเป็นคนที่เหมือนกัน การเป็นตัวเองคือการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว และบางทีความพิเศษของเราก็อาจอยู่ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นด้วยซ้ำ เพียงแค่เรากล้าจะเป็นมันกล้าจะคิดต่างกล้าจะไม่ต้องเหมือนใคร สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ลองถามตัวเองเบาๆว่า ฉันยังมีบุคลิกของตัวเองอยู่ไหม หรือฉันแค่เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่คนอื่นอยากเห็น ถ้าคำตอบคืออย่างหลังก็อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะบุคลิกของคุณไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอให้คุณหยุดเลียนแบบโลก แล้วหันกลับมามองตัวเองอีกครั้ง